ท่านพระครู
ครับโอเคนะครับ
วัดใหม่ลำพูนท่านพระครูวัดมาง
บรรยายไปเลยหม
พ่อสงเจ้า
นะ
บรรยายเลย
บุญนาคบางวุ่นเมืองไทย
สวัสดีครับเจอสุข
และก็ หลวงตาเป็นขออนุญาตเนาะเป็นก็
อันนี้พระครูครับมาเป็นเดินนำหลวงตานะครับ
ขอเป็นองค์สุดท้าย
หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธบิณฑบาตที่ตำบล
นะครับเป็นองค์สุดท้ายในการบิณฑบาตนะครับ
เชียงคำ
อันนี้จะไปทางขวากันเลยพ่อแม่พี่น้องท่านประธานทุกท่านนะครับ
จังหวัดพะเยานะครับ
ทางซ้ายเราสักนอก ฝ่ายด้านซ้ายอาจจะเป็นฝ่ายช่างภาพ
อ๋อหลวงตาบุญชื่นไม่ยอมนะครับให้
ถ่ายภาพนะครับ
ตาเดินทีหลังครับ
ถ่ายคลิปก็ออกทางซ้ายนะ
ท่านเลยเดินที่หลัง
เดินทีหลัง
ครับ
อ๋อ
กับเดินยอดสูงสุดทางซ้ายมือ
วันนี้มีพระมาร่วมรับบิณฑบาตหลายรูป
ท่านก็
เดินข้างหน้าเลยพี่ข้างหน้าเลยครับ
เขาไปป่าเขาไปบ้านไม่เหมือนกันเขาแยกเลย
นี่ครับหลวงตาบุญชื่น
เอาเลยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายเลยผมมันถ่ายบ่อยแล้ว ครับของเจ้าหน้าที่ต้องถ่ายให้ ชาวบ้าน
สาธุครับสาธุ ท่านนายกยิบออกเลยครับยิบออกเลยครับ
วันนี้ท่านมหาพุทธนะครับนะ ท่านเจ้าคุณแล้วอนุโมทนาสาธุนะครับท่านเจ้าคุณครับ อืม ถ้าพระรูปมัน
สาธุครับท่านนายกยิบออกเลยครับหยิบหยิบของเอาเลยครับ
ได้ไหมครับ
หยิบออกให้หมดเลยครับท่านนายกหยิบออกให้หมดเลยหมดเลยครับ
กับท่านที่ใส่บาตรเรียบร้อยปุ๊บ
ชนกล้องชนกล้องชนกล้อง
เป็นท่านเอาใส่น้ำให้ใน้
โอ
อาคารได้นะครับ
ถ่ายเลย โอ้อ๋อวันวันวันบ้านแยกกัน จะไปยกจะไปบ้านแยกกัน
ข้างหน้าเลยพี่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
ก็ตามอาวุโส นะครับก็ รับรับตามที่ตานะครับตาเป็นผู้ ประกอบเป็นเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อ ต้น นะครับเป็นแบบอย่างของเรานะ ถึงแม้ว่ามีวิชาความรู้อะไรก็ตามนะครับต้องรู้กาลเทศะ เหมาะสมและเหมาะสมนะครับเมื่อเข้าสู่เขตบริเวณ อำเภอเชียงคำนะครับไปถึงที่พรรษา
ท่านครับ ไม่เป็นไรครับ
สิบกว่าแล้วก็ทางวัดเราก็ซึ่งทำพิธีสถานที่เป็นท่านด็อกเตอร์
สาธุครับสาธุ สาธุครับ ท่านนายกหยิบออกเลยครับหยิบ
วัดบุญนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา หลวงตาบุญยืนเป็นทีเตรียมตลอดจนกระทั่ง เจ้าคณะตำบลโยมเรียนเองเป็นต่อนะครับโดยหลวงเจ้าครับ อาจจะคือหลายท่านนะครับได้มาร่วม ในการ ทำวัดศีล นะครับสวดมนต์ภาวนา
รองเท้าด้วยพ่อ
ครับเพื่อว่าสำนักนาหลวงตา
อ่าได้ได้อ๋อได้ได้อยู่ใจเย็นครับใจเย็น
และท่านเจ้าหลายท่านด้วยกันนะครับมาร่วมในการในการตอนเจ้า
ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ค่อยดีครับ
สวดมนต์
สาธุครับ สาธุครับ
ทำสมาธิ ได้ร่วมทำบุญ สมทบในการสร้างโรงพยาบาลที่จังหวัดนครพนม นะครับการเดินทางของหลวงตานี่ก็เดินทางหลายหลายหลายจุด
แห้งเลย
เรียบร้อยไม่เป็นไร
นะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นตั้งบ้านตุ่ม
ปากกระป๋อง
นะครับ
ปลาป่อง
จุดแรกก็เป็นเทศบาลอำเภอเมือง
มาม่ามีใช่ไหม
สองเป็นเทศบาล
ก็มี
ดอกคำใต้
รองเท้าด้วยครับใส่บาตรรองเท้าด้วยครับ
อันนี้ก็มาเทศบาล ตำบลเชียงคำจากนั้นก็ไปบ้านตุ่มจากบ้านตุ่มก็จะไปบ้าน
อนุโมทนาสา
จำไม่ได้
ธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับเนาะตอนนี้หลวงตาบุญชื่น
นะครับเป็นยกตีทางเชียงใหม่
สาธุคร
ปัญญาวุโธนะครับ
ับ
รับบิณฑบาตอยู่ที่
อ่าเชียงใหม่นะครับจากนั้นก็จะจะปิด
เทศบาลตำบลเชียงคำนะอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุ
ไกลนะครับนะครับท่าน ท่านเดินทางนะครับระยะทางก็หลายพันกิโลแล้วนะครับเป็นนักเดินธุดงค์อาเรียนเชิญครับพ่อแม่พี่น้องสถานทุกท่านเด้อหลังจากใส่บาตรแล้วปุ๊บก็ขอเรียนเชิญท่าน
เป็นบุญเป็นกุศลของ คุณยายนะครับเนาะ เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับ
เข้ามาในบริเวณ โรงรถหรือว่าโรงที่จะได้ประกอบพิธีตั้งในนะครับ
ในก็ท่าน
เพื่อเขาจะได้ไหว้พระฮับศีลกล่าวคำถวายนะครับ
ไม่ท่านนายกเลย นายก ใช่ไหม หรือนายอำเภอ
ไม่รู้นายกมั้ง
เงินเนอสตางค์เนอมันต้องใส่ในบาตรเนอพ่อแม่พี่น้องสตางค์ท่าน
แน่ จะได้เอ่ยถูก
นายกนายอำเภอ
อ่าเดี๋ยวมาห้องที่หลังก็ได้นะครับหลังจากใส่บาตรท่านท่านมาต้องใส่ในบาตรเนอนะครับตังค์มาต้องใส่ในบาตร อ่ามาใส่ในตู้หรือว่าสกรรมก็ได้เนาะท่านที่กำลังรอใส่บาตรนะครับเอามาได้ใส่ตู้แล้วก็ท่านก็เขียนใบพิจารณา
นายกนายก
สาธุครับ
ใบพิจารณาคือความเป้าหมายความประสงค์ว่าจะร่วมทำบุญกี่บาทกี่สตางค์ก็ได้
อันนี้ท่านนายกเทศมนตรีนะครับเนาะ ตำบลเชียงคำนะครับ
ก็ได้นะครับ
เทศบาลตำบลเชียงคำนะครับ
ก็ได้ก็ได้เป็นส่วนร่วม
ได้ถ่ายบาตรถวายหลวงตา
นะครับเป็นการสมทบ ในการสร้างโรงพยาบาลในชีวิตของคนเรานะครับสุขภาพสุขกายสุขใจเนาะ
ได้ได้แล้ว ยืนบังอย่าเปิดปัดได้หรอ
โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ได้มาเบียดเบียนเมื่อเขาได้พระประสงค์องค์เจ้าตั้งแต่ท่านรองเจ้าคณะ
ชนน้ำชนน้ำชนน้ำ
จังหวัดพะเยา
เออได้ภาพสวย
ท่านเจ้าคณะตำบลยวง
อ่าถอยด้วยนะครับเนาะ ถ่ายแล้วถอยด้วย
ท่านเจ้าอาวาส
สาธุครับ
อนุโมทนาสาธุ
ครับเสร็จแล้วก็เชิญทางในเนอ
เฮ้ยมา
นะครับทางในครับมานั่งในก่อนนะครับที่ใส่บาตรแล้วเรียนเชิญนะครับ
เดี๋ยวก่อน ต้องทีมนี้ของเราเนี่ย
เรียนเชิญท่านเข้ามาภายใน
นะ
ลูกไปเชียงราย
บริเวณ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
อาคารเนาะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ
นะค้รับ
<laughs> มาแต่เช้า
ไม่เจอครับ
ก็ได้รับการ
เลยวันนี้
ครับมาแล้ว
อนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลเชียงคำ
เออมาแล้ว
ในการ จัดสถานที่โดยท่านนายกธีรชัยสุทธิเนาะพร้อมทั้งทีมงานทางสภาต่อทางสุรินทร์เกียรติอานะครับประธานสภาอาจารย์สส เจ้าหน้าที่ของเทศบาล ก็มาร่วมกันครับในเรื่องของการต้อนรับสถานที่ นะครับก็ต้อง ถือเป็นเป็นความโชคดีเนาะ โชคดีที่หลวงตาคนได้เลือกเนาะเอาในช่วงปฏิบัติธรรมก็เป็นภาระในการต้อนรับคนเก่าคนที่
อ่า เดี๋ยวจับน้ำด้วยครับจับน้ำ
เนาะ
จับน้ำถวายด้วยอ่าสาธุครับผม
ขอบคุณครับเจ้าที่เทศบาลตำบลเชียงคำกับติดสยงเนาะ
อย่าเอาเงินใส่ในบาตรนะครับเนาะ
เอาออกเอาออก
เอาออกก่อนนะอ่ะ
ตาท่านไม่รับตังค์เออ
จ้าเอาเดี๋ยวไปรวมอยู่ข้างในครับผมไปรวมข้างในเด้อ
เนาะ
ตาท่านไม่รับตังค์แล้วแม่ไปเขียนใบปรณา
ในการเอาไปถวายหลวงตาเนาะ
ครับอนุโมทนาสาธุครับผม
ครับไปก็บริการเตรียมตัวเด้ออาเตรียมไว้ก่อน
ในการท่านนายกเทศมนตรี
การเด็กเก็บในกระเป๋าทางในเด้อ
อ๋อไม่
เด้อหลวงตา
อย่าเอาตังใส่ในบาตรนะครับเด้ออย่าเอาเงินใส่ในบาตรนะครับเนาะหลวงตาท่านไม่รับ
เดี๋ยวไปเขียนใบปรณาดีกว่าเนาะ
รู้กันได้
นั่นเด้ อ
ไปทำเป็นก่อนถ้าทำเป็นก็ปากมันไว้ก่อนเนาะ
อ่าได้ข้างหลังเลย
อ่าครับ
ไม่ทันเลย
ลายยาวๆเลยเลยนะครับ
ก่อนก็จะเชิญข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะได้เอา
ครับผมอย่าลืมถอดรองเท้าด้วยนะครับ
สี ถวายทาน
ครับ
ของ
ถอดรองเท้าไม่ต้องเยี่ยมแม่แม่ถอดรองเท้าด้วยแม่แม่ถอดรองเท้าด้วยครับ
อ่าเป็นที่พดสุดท้าย ท่านใดที่ต้องการถ่ายรูป
แม่ถอดรองเท้าด้วยครับอ่าครับผม
ครับหลวงตาท่านจะอยู่ที่ตลอดครับ
อ่า
อนุโมทนาสาธุ
ตัวเล็กถอดรองเท้าด้วยลูก
ครับสำหรับเงินนะครับทีมปฏิบัติธรรมคนจะไปเกี่ยว นะครับ เพิ่นก็จะมอบคือตั้งเทศบาลนะได้ดูแลในการโอนซึ่งเทศบาลก็ขอความอนุเคราะห์ประเมินวัดม้าง
เลย
สา
พระ บนวงใหญ่
อ้าวนี่มาทั้งครอบครัวอีกแล้ว
นะครับสวิตบัวย้อยอันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ในการนับตัง โดยมีสทเขากรรมการกรรมการเทศบาลดูแล
เก่ง มาแล้ว ฝรั่ง เต็มแล้ว
อาตังก็บ่ต้องใส่เนื้อบ่ต้องใส่สิบบาทเลยครับเดี๋ยวท่านมาใส่พี่เลยเช้าบาทก็ได้เนอะประเภทนะครับห้าสิบบาทร้อยบาทได้ นะครับ
อ๋อแม่ขยับ
เราได้กำหนดยกเขียนไว้เนาะ
ครับถอยหลบออกนะหลบหลบ
มอบถวายหลวงตา
บาทอ่า
หลวงตาก็จะถือปอน
เลยเนาะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับ
สาธุครับ
วันนี้พระ
ครับท่านได้เสร็จแล้วนะครับ
ท่านก็มาร่วมรับบิณฑบาตหลายรูปนะครับ
ตั้งบาทแล้วก็เรียนเชิญท่านเข้าในบริเวณที่
อนุโมทนาสาธุ บุญกุศลร่วมกันทุก
ปฏิบัติธรรมเลยนะครับที่อาคารนะครับภายในอาคารนั่นเลยเชิญเด้อนะครับเรียนเชิญครับ
ท่านเนาะ คือ หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดทั้งหมดเก้ารูปนะครับรวมทั้งหลวงพี่จ่อยแล้วก็หลวงตาบุญชื่นท่านนะครับเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ
อันนี้ที่ท่านเขียนไว้ภาวนานี่ปัจจัยไปหาหลวงตาบ่ได้ อาบางท่าน อ่าเดี๋ยวของหลังเนาะไอ้ที่ว่ามาเจอพัดกำเนาะไอ้ก็ได้เนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้องพระเท้ามาเจอก็ได้นะมาเจอช่วยตั้งเจ้าหน้าที่ของตั้งทีมงานจังหวัดนครพนมนะครับ
จะเอาตังค์
อ่าหนุ่มๆเมาเนาะมาเจอกันเนาะ
ใจเย็นใจเย็นนะครับ
ที่ไหนนี่ตั้งสท
ใจเย็นเด้ อใส่ทีละชุดนะครับเนาะ
สทผู้วัด
ใจเย็น ไม่ต้องรีบนะคร
อ่าท่านสทครับว่าคนเว้นว่าเพื่อไปเจอกับสททำงานนักในเจ้าหน้าที่เทศบาลเจอนะครับ
ับคุณแม่ อ่า
ถ้าเจอคัดในกำก็ต้องสทพนมเจอโยม อ่ามานะครับ
ไม่ต้องรีบ
อ่าเชิญเลยครับใครใครที่ว่างเว้นมาเจอคัดในโอ้อาหารนอก ก็ นักนะครับอันนี้นักโดยกำลังศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องเขา เป็นอ่าสวัสดีเจ้าที่เทศบาลครับเชิญนะครับเดี๋ยวเจอคัดจะคัดจะได้
อ่ะได้ อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศล
เดี๋ยว ทีมงานจังหวัดนครพนมก็จะบอกคือว่า อย่างไรเนาะ สำหรับอาหารการกินนี่พอได้นะครับพอหลายได้นะครับก็จะมอบให้
สาธุครับสาธุ
อ่าทางเทศบาล อ่าดำเนินการต่อไปซึ่งเขาจะได้ คัดเนาะได้ถวายทางวัดวาอาราม หรืออาจจะไปถึงชุดโมงที่สมมติอาจจะไป นอกที่ทางเทศบาลได้ของความนอกอาจจะจะนักน้อยอาจจะนำมาโดยยุทธศรัทธา ในการที่วันนี้ต่อหลวงตาบุญชื่น วันนี้นะครับเราเชียงคำเราซึ่งนำโดย
โอ้ อนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้
อ่า ผมได้เป็นประธานในการที่พระธรรมคุณเจ้าวัดส่วนนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา
อพ่อใหญ่เด้ อ
อ่าท่านคือความเมตตาคือความร่วมมือเนาะ
ได้ได้ไหมทันไหมลูกทันไหม
ในการสนับสนุนเรื่องของศาสนา
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
อาท่าน เจ้าว่านะครับทั้งเราบางวัดในนั้นทั้งโยมกรรมการบุคคล
นี่ก็ได้คุณวุฒิ
คุณนาคทางดวงใจ นะครับมานะครับถือว่าเป็นกำลังใจนะครับให้หลวงตาบุญชื่น
อย่าลืมถอดรองเท้าด้วยนะครับถอดรองเท้าด้วยนะ ครับ
ในการที่จะ
ทันไหมลูกทันไหม
ดำเนินการในเรื่องของศาสนากิจในการเดินธุดงค์ในการที่จะบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณประโยชน์เช่นว่าการสร้างโรงพยาบาล
อ่า อ่า อนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านครับ ได้บุญได้กุศล
ถือว่าทุกท่านเรามีส่วนร่วม พระสงฆ์เจ้า ทุกรูปจะล้วนมีส่วนร่วมในการ
คุณพ่อไปต่อแถวก็ได้ต่อต่อแถวข้างหลังเลยก็ได้อ่ะอ่าได้ใส่กันทุกท่านหลวงตาท่าน
ที่จะซื้ออุปกรณ์การแพทย์ การสร้างอาคารของโรงพยาบาลจังหวัดนครพนม
ให้ใส่ทุกท่านเลย
นะครับ
เออ
โอเค
อันน้อยเนี่ยเขามีโอกาสไปแอลเนี่ยสมมติว่า
ยืนเอาเลยนะครับยืนยืนยืนเลยยืนเลย
เราจะป่วยนักเนี่ย
ยืนเลย
สมมติเขาได้ไปแอลจังหวัดนครพนมเขาไปหาโรงพยาบาลเขาจะไปภูมิใจเออเนาะ
อนุโมทนาด้วย
นี่ท มีส่วนร่วมอยู่นะครับ อ่ามีส่วนร่วมอยู่เขาจะมีปีติ อ่ามีปีติมีความปลื้มใจมีความยินดีในสิ่งที่เขาทำในวันนี้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในภายภาคหน้า
ทันไหม อาเด้ออนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านครับ เอาแล้วไปเลย
นี่ นี่นี่งอแงเงี้ย
ใช่
อาเชิญนะครับเชิญนะครับมาถวายเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างโรงพยาบาลพยาบาลจังหวัด
หมดแล้ว
มาไป
เออเนี่ยใส
นี่ครับอ่าสาธุครับ เออตามเออสาธุ
เออหลงหลงทาง นึกว่าหลวงตาอยู่ตรงไหน
ถ่ายถ่ายฟ้าหน่อยฟ้าใช่ฟ้า
ป๋านะมีกล้องเอามาจะถ่ายให้
อ่าครับ สาธุครับคนหน้าคุณครับ
โอ้โหป๋าอยากออกทีวี
โอ
ครั้บหาอาอาป๋า
ครับสาธุครับสาธุครับ
โอ้ย วันนี้ป๋าใจบุญสุนทานนะครับแล้วใส่บาตรด้วยนะครับอ่ามาไกลนะจากแพร่นะครับนะอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับนะ นะพระคุณเจ้าก็จะเดินทางกลับวัดแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ผมในนามในนามของคณะสงฆ์อำเภอเชียงคำ นะครับ ที่มาที่หลวงตาได้มาเมตตาของ เทศบาลหรือคณะของเชียงคำ ผมต้อง กราบขอบพระคุณหลวงตาเป็นอย่างมาก
ไม่บอกตัวบอก
ที่ได้เมตตามาให้ธรรมะให้ข้อคิดและเมตตาศรัทธาประชาชนของเทศบาลเชียงคำและ
นะ โอ้ โอ้สองสามสี่ห้า
อำเภอเชียงคำในวันนี้นะครับ และได้เมตตาบิณฑบาตจากประชาชนของเชียงคำ
ครับ
ผมในนามของคณะสงฆ์ อำเภอเชียงคำ ต้องขอขอบพระคุณหลวงตา และกัลยาณมิตรลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านที่ได้เดินทางในวันนี้ ขอให้หลวงตาเป็นร่มโพล่มไทรเป็นที่พึ่ง
ครับตอนนี้ก็
แก่ ประชาชน
ท่าน
ทั่วไปขอกราบขอบพระคุณมา
รองคณะจังหวัดพะเยา
โอกาสนี้นะครับ
และท่านพระครูสุทัศน์นมคุณท่านด็อกเตอร์นะครับ
ส
ส
ครับร่ว
า
าธุ
ม ท่านก็
ไป
พิจารณาธรรม
พี่ปองขยับมานี่
และก็คือกำลังใจ สำหรับหลวงตาบุญชื่นที่จะได้ปฏิบัติศาสนกิจต่อไป
ความนอบน้อมของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ มีต่อพระผู้ใหญ่
นะครับก็เป็นภาพนะครับก็เป็นภาพแห่ง
แห่ง เชียงคำครับจังหวัด
ครับ
ความภูมิใจ
พะเยา
ท่านเจ้าคุณให้พร
ครับ
ระหว่างพระสงฆ์ผู้เป็นประธานนะครับระดับของจังหวัด
ท่านที่คุณ ขอบคุณหลวงตา ที่มาโปรด
และก็พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติในเรื่อง
ญาติโยมตำบลเชียงคำ
เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะ
ทุดงวัด
เจ้าคณะจังหวัด
เจ้าคณะจังหวัดนะ
นะครับ การเดินธุดงค์ด้วยเท้า
รองเจ้าคณะจังหวัด
รองเจ้าคณะจังหวัด
เปล่า แสดงความนอบน้อม
ปู่
ต่อพระสงฆ์ที่
ขออนุโมทนา
พรรษามากกว่านะครับเป็นผู้ที่ทรงสมณศักดิ์
สาธุครับ
นะครับเราทั้งหลายแหล่ก็ภูมิใจ
ความเจริญน้ำตา
ผมจะไปอุ้ม
เนาะ
จะไหล
บาตรใช่ไหมไม่ใช่ใช่ผมก็จะอุ้มบาตรด้วยนะ
อนุโมทนาการนะครับทุกท่าน
เฮ้ยบ่าวถินเฮ้ย
ได้แล้วได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหนี่อนุโมทนา
ไม่ได้ไม่ทัน
อาเชิญครับเชิญทุกท่านนะครับเข้าในบริเวณอาคารได้นะครับเข้าสู่บริเวณอาคารนะครับ
นิมนต์ละปู่ ใส่บาตรไหม อ่าหลบไหมครับนะ
ใส่เลยลูกใส่เลยลูกใส่เลย
ใส่ไหมใส่บาตรไหม อ๋อใส่แล้วเนาะ
เอารองเท้าลูกขยับไปด้านนู้นด้านนู้นครับไปด้านนู้น ไปหน้า อยู่นี่อยู่นี่พี่ป๋องแนะนำมา
สาธุ ใส่บาตรหลวงตาเนาะ อนุโมทนา ดูสาธุ อ่าก็ขออนุโมทนา